มีหลายๆคอมเมนต์นะฮะแนะนำมาว่าเราจะสามารถเจอดาวตกขนาดใหญ่ได้ที่เซิร์ฟ hardcore นะครับวันนี้เราจะลองไปตามหาดูนะฮะ warp ไปกันเลยแล้วกันอยากรู้ว่านอกจากสัตว์เลี้ยงแล้วจะให้อะไรเพิ่มอีกไหม แน่นอน gem อาจจะได้ น้ำยาก็น่าจะได้มินิเนี่ยเจอบ่อยแล้วแต่ว่าให้แค่น้ำยากับ gem แค่ไม่เท่าไหร่นะฮะ30-40 million ถ้าให้เป็น billion ได้นี่คือคนน่าจะฟาร์มมันเยอะนะ ฟาร์มไปซื้อสัตว์เลี้ยง โอ้ดวงดาวเต็มท้องฟ้าเลยเนี่ย แต่ไม่เห็นจะมีตกลงมาเลย พวกนายตกลงมาหน่อยเร็วดาวตกขนาดใหญ่ เสียงอะไรแฟนตาซีซามูไร เหมือนจะมีดาวตกฮะได้ยินเสียงเมื่อกี้ ใช่หรือเปล่า ใส่เลี้ยงไว้ก่อน แฟนตาซีซามูไร โอ้เจอแล้ว โอ้โห <laughs> โอ้ยกว่าจะเจอ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วพลังเยอะมาก อยู่กันหลายคนเลยฮะ น่าจะขุดกันนานแล้วมั้ง เอาละฮะโอ้โหเซิร์ฟ hardcore มันหาง่ายใช่ไหมเนี่ยน่าจะจริงอย่างที่คอมเมนต์ว่านะฮะเซิร์ฟ hardcore น่าจะหาง่ายกว่า ผมเล่นเซิร์ฟปกติมา 2-3 วันไม่เจอเลยอะ เจอแต่มินิ อันนี้ประมาณครึ่งหนึ่ง 2,600 quintillion นะฮะ ถ้าทั้งลูกเนี่ยก็น่าจะประมาณ 5,000 quintillion เกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ รอน่าจะไม่นานเท่าไหร่ ลดไปทีหนึ่งเยอะอยู่ เอาละฮะเรามาลุ้นกันดูนะครับว่านอกจากสัตว์เลี้ยงแล้วจะได้อะไรบ้าง ได้ gem ไหม ได้น้ำยาเพิ่มหรือเปล่า มารอลุ้นกันมันมีหายไหมเนี่ย ผมกลัวเซิร์ฟจะรีไม่ใช่อะไร เฮ้ยได้อะไรได้ยินเสียง อ๋อ loot bag โอ้ให้เหรียญโซนนั้นจริงๆเขาน่าจะปรับนะ น่าจะให้เป็นเหรียญโซนล่าสุดที่เราอยู่นะฮะ คือไม่ว่าจะ spawn ตรงไหนก็ตามแต่ให้เป็นเหรียญโซนล่าสุดที่เราอยู่ เพราะไม่งั้นคือ spawn ที่นี่ก็คือได้เหรียญตรงนี้มันไม่มีประโยชน์เลยอะ ไม่ได้ใช้ คือตอนนี้เนี่ยลีกเกมใหม่นี่หลุดมาเยอะมากๆเลยนะฮะมีสัตว์เลี้ยงแบบตู้ใหม่ทำตู้สวยขึ้นสัตว์เลี้ยงดูแบบดูมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับชื่อเกมว่าอะไรนะ Happy Pet อะไรสักอย่างหนึ่ง เปลี่ยนจาก Pet Simulator นะฮะ Pet Simulator 1 Pet Simulator 2 แล้วก็ Pet Simulator X น่าจะเปลี่ยนเป็น Happy Preston นะครับคุณ Preston Happy Saw อะไรอย่างเงี้ยพอเขาเปิดเกมใหม่มานะครับเกมนี้เขาก็หยุดพัฒนาหยุดอัปเดตอาจจะอัปเดตนานๆที ไอ้ที่เติมไปก็คือเสียเปล่าไปเลยเพราะฉะนั้นเล่นเกมแนวนี้เนี่ยก็คือไม่ต้องเติมนะฮะ เล่นธรรมดา เปิดตู้ปกติไปไม่ได้ก็ช่างมันไม่เป็นไรอีกอย่างจะได้ไม่ต้องเค็มด้วยโรคไตจะได้ไม่ถามหาไม่ต้องกินเค็มบ่อยๆ130 120ไปเร็วมากเลยฮะ เอาละครับ10 9 1มา โอ้โหมองไม่เห็น Gem อยู่ไหน gem โอ้โหมองไม่เห็นเลย อุ้ย gem เป็น billion เลยฮะ โอ้โห Gem 2 billion 3 billion และอันนี้คือทีเด็ด มีตัวเล็ก 2 ตัวตัวใหญ่ 2 ตัวนะฮะ เอาละได้เวลา ได้เวลา อันไหน เฮ้ยเฮ้ย มันหลายใบ มันหลายใบไม่ใช่ใบเดียว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้โหไม่ได้ตัวใหญ่เลย <laughs> no อ๋อคนละตัวฮะ มีไซคลอปกับอากอนี่ ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมของเพื่อน แสดงว่านี่คือของเพื่อนที่เพื่อนกดเมื่อกี้ ผมได้เป็น Comet Agony นะฮะ มี 15,000 ตัว Companion 1แต่อันนี้ยังอยู่นะ อ๋อเพื่อนยังเปิดไม่หมด เพื่อนยังไม่ได้เปิด มีใครยังไม่ได้เปิดอีกบ้างอะโอ้กว่าจะเจอ นี่สวยงาม ถ้าอันใหญ่จะมีเสียงดาวตกตุ่ม หรือว่าไม่เกี่ยวไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเซิร์ฟเมื่อกี้คือ ผมเข้ามาตอนที่เพื่อนขุดไปแล้วครึ่งหนึ่งผมก็ยังได้ยินเสียงนะ น่าจะใช้ได้วิธีนี้ฟังเสียง ตอนเข้ามา ถ้ามีเสียงคือมีดาวตกอยู่นะครับ เซิร์ฟ hardcore จะได้ gem เยอะไหม ดาวตกเล็ก ดูสิ นะฮะ สอง น่าจะเท่ากัน 40 50 40 50 million เท่ากันครับ เฮ้ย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  เฮ้ยได้ยินครับได้ยินครับได้ยินเสียงตรงไหนตรงไหนตรงไหน ไม่มีใครบอกว่าตรงไหน ที่ไหนที่ไหนไม่รู้ตรงไหนฮะ ผมได้ยินเสียง แต่ไม่มีใครบอกต้องดูว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนกัน ว้าไปเรื่อยๆว้ามาที่เดิม ที่ไหนเอานี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วอันที่สองโอ้โห จะขุดไหวไหมเนี่ยวันนี้ 4,400 ครับ ไม่นานไม่นานรอได้รอได้อันนี้ 4,300 ลดไปเรื่อยๆมาลุ้นกันต่อ อาจจะต้องใช้วิธีแบบถ้าลากมาได้ทุก Account คือ 12 นะฮะเต็มที่ 12 Account ต่อ 1 เซิร์ฟ แต่มันยากอ่ะมันไม่ใช่ VIP ไงคือคนอื่นก็อยู่อยู่แล้วด้วยนะฮะไม่สามารถแบบจะเข้ามาได้เซิร์ฟก็เต็ม ก็ต้องแบบ เปลี่ยนไปเรื่อยๆหาเซิร์ฟที่มีคนขุดอยู่แล้วแล้วก็ ค่อยๆหาไป มาคราวนี้ ดูว่าจะได้ตัวใหญ่ไหม เมื่อกี้คือตัวนี้นะฮะ Comet Agony Companion 1เองอ่ะอีเวนต์จะเป็น Companion เหมือนกันแต่ว่าไม่สูงฮะอันนี้ก็อีเวนต์ Safari Cat Companion 1ในแง่การใช้งานคือใช้งานไม่ค่อยได้นะ Companion 1มันน้อย 50% ของสัตว์เลี้ยงที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ มันสู้ตัวใหญ่ไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็น shiny ก็น่าจะสู้ไม่ได้ ต้อง Companion 3มันอย่างน้อยอะ Companion 3แล้วก็ shiny ถึงจะใช้งานได้ดีนะฮะ ซึ่งผมไม่มีเลย มีแต่ Rainbow Companion 3 Inferno ใช้วิธีฟังเสียงนะฮะ เข้าไปในเซิร์ฟแล้วถ้ามีเสียงดาวตกคือใช่เลย มีอีเวนต์อยู่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็มาตามหาดูว่าอยู่ในโซนไหน ถ้าไม่มีแชทบอกก็วิ่งหาเอง Mini Comet อันเล็กก็มา อันเล็กมาข้างบน โซนแมว โซนแมวไม่มีใครไปเลยใช่ไหม จะไปทำไมในเมื่อมีอันใหญ่อยู่ตรงนี้ ยังขุดไม่หมดเลยแต่อันนี้รู้สึกว่าช้าลงนะ เหมือนจะช้าลงหน่อยนึงฮะ ต้องมาลุ้นว่าอัปเดตเนี่ยมันจะมีโซนใหม่อีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีโซนใหม่เนี่ยผมสังหรณ์ใจมากเลยว่า เกมนี้อาจจะหยุดแค่นี้ ฟังก์ชันต่างๆ มันเริ่มมาเยอะแล้วอะตอนนี้ มีทั้งประมูล มีทั้ง daycare อะไรนะฮะ มาจุกอยู่ตอนหลังตอนเดียว เหมือนกับว่าปล่อยของเต็มที่ แต่กว่าเกมใหม่จะมาก็ไม่รู้อีกนานแค่ไหนนะฮะ อาจจะครึ่งปี หรืออาจจะแค่เดือนเดียวก็ได้ ไม่รู้ จริงๆ พูดถึงไททานิกเนี่ย ไททานิกฟรีมีแค่ครั้งเดียวเองนะ ตอนที่เป็นเจ้าแมวตัวแรกที่คริสต์มาสนะครับ หลังจากนั้นคือเป็น Exclusive หมดเลย ไม่มีตู้ฟรีไททานิกเลย เรียกว่า free to play นี่คือแบบมีโอกาสแค่ครั้งเดียว ระหว่างนี้ผมว่าต้มมาม่ากินยังได้เลยมั้ง หิวๆพอดีเลยเนี่ย ต้มมาม่ากินกับดาวตก เพิ่มรสชาติให้ความอร่อย เอาละครับ 100 สุดท้าย เตรียมตัว ตัวใหญ่ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ 2 อัน boost เรียบร้อย เซิร์ฟก็ boost อยู่ ช่วงนี้เซิร์ฟ boost ทุกเซิร์ฟนะฮะ เตรียมตัวครับ เตรียมตัว Gem เท่าไหร่ เมื่อกี้ Gem ประมาณ 3 billion 3-4 billion รอบนี้ โอ้โห มา เก็บมา เก็บ Gem ก่อน เก็บ Gem ก่อนได้น้ำยามาขวดหนึ่ง Gem เท่าไหร่ Gem เท่าไหร่3 billion โอเค ตรงนี้อีก โอ้ ดูเปอร์เซ็นต์นิดนึง อ๋อ ไม่มีเปอร์เซ็นต์เหรอ เป็นอะไรเอ่ยหมดเลย ไม่มีเป็นเปอร์เซ็นต์ฮะ เป็นอะไรเอ่ยหมดเลย มา โอเค คลิก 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 ตัวใหญ่ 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 โอ้ <laughs> ตัวเดิม Comet Agony โอ้เอาละฮะ นี่คือดาวตกอันใหญ่นะครับ ในที่สุดก็เจอ 2 อัน ตัวใหญ่ยังไม่ได้แต่ว่าต้องตามหาต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ